คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ มาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับรวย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 ไปด้วยกันนะครับ กับสูตรดับสิบล่างสามตัวสูตรที่สองนะครับ เพื่อที่จะนำมาไปตัดนะครับ ในสูตรระยะยาวผมได้ลงไปบ้างแล้วเนาะ ก็ ที่มันเป็นระยะยาวลองเอาไปตัดดูนะครับ ระยะยาวหรือว่าตัดที่มันดับหนึ่งตัวหนึ่งหนึ่งตัวอะไรเงี้ยครับลองไปดูนะครับ อันนี้ดับล่างสามตัวเลยนะครับ ดับสิบล่างนะ สถิติมันเดินมาสิบเอ็ดงวดนะครับ ตั้งแต่หนึ่งกุมภาพันธ์หกสามนะครับ เราก็มาดูวิธีการคำนวณกันเลยแล้วกันนะครับ นะครับสักครู่ครับ นี่เป็นสูตรเก่านะ แต่ผมอาจทยอยลงให้นะครับ มันปนกับสูตรเก่าสูตรใหม่นะครับหนึ่งกุมภาพันธ์หกสามนะครับ แต่เบื้องต้นน่ะใครกดติดตามก็จะเห็นครบในทุกสูตรของการคำนวณนะ ยังมีเวลาอีกหลายวันในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ นะครับหนึ่งกุมภาพันธ์หกสามครับ ที่ออกห้าแปดเก้าสองสองเจ็ดครับสองตัวล่างศูนย์หกนะครับ เรามาดูกันนะครับ เรานำในส่วนของหลักสิบครับ หลักสิบก็หลักอ่าสองตัวบนนะครับ เรานำมาสองเรานำสองตัวบนอ่ะนี่ดีกว่าหลัก หลักสิบแล้วก็หลักหน่วยของรางวัลที่หนึ่งใช่ไหมเราเรียกสองตัวบนถูกต้องไหมฮะ นะสองตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งละกัน <laughs> นะครับ แล้วแต่คนจะเรียกเจ็ดอ่ะสองตัวสองบนบวกกันเจ็ดแปดเก้าครับ ได้เก้าเก้าบวกด้วย อ่าค่าคงที่กับเก้าบวกด้วยเก้าคงที่ครับเป็นเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดได้สิบแปดครับ สิบแปดบวกด้วยสองครับ สิบแปดสิบเก้ายี่สิบ ได้ศูนย์ ศูนย์บวกด้วยสามครับได้สามได้แปดศูนย์แล้วก็สามนะครับ ในการดับ ดับสิบล่างนะเอามาดับสิบล่างนะครับ หนึ่งกุมภาพันธ์หกสามครับ ออกเจ็ดแปดหนึ่งสี่ศูนย์สามและ เก้าสี่นะครับ แปดศูนย์และสามไม่พบในหลักสิบล่างเห็นไหมครับ สิบหกกุมภาพันธ์ครับออกเจ็ดแปดหนึ่งสี่ศูนย์สามครับและสองตัวล่างออกเก้าสี่นะครับ นำมาดูกันนะครับเจ็ดแปดหนึ่งสี่ศูนย์สามสองล่างเก้าสี่ นะครับสองตัวบนบวกกันครับศูนย์บวกสามก็ได้ศูนย์ อ่าศูนย์บวกสามก็ได้สาม สามบวกด้วยเก้าคงที่ครับเก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองได้สิบสองครับใส่สอง สองบวกด้วยสอง เป็นสี่ สี่บวกด้วยสามครับสี่ ห้าหกเจ็ด ใส่เจ็ด ได้สองสี่และเจ็ด หนึ่งมีนาคมหกสามครับ หนึ่งมีนาคมหกสามออกแปดเจ็ดห้าเก้าสามแปด แปดเจ็ดห้าเก้าสามแปดสองตัวล่างออกเก้าแปดใช่ไหมครับเรามาดูกันต่อ สองสี่และเจ็ดนะครับไม่พบในหลักสิบล่างเห็นไหมครับ นะครับเรามาดูนะครับ หนึ่งมีนาคมหกสามครับ แปดเจ็ดห้า แปดเจ็ดห้าเก้าสามแปดสองตัวล่างเก้าแปดนะครับ หลักหลักสิบกับหลักหน่วยของเราที่หนึ่งบวกกันครับแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกเก้าครับ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกได้สองก็ได้สอง สองบวกได้สามละสองสามสี่ห้าได้ห้าได้ศูนย์สองห้าครับ สิบหกมีนาคมครับ ออกห้าศูนย์สามสี่สี่หกครับห้าศูนย์สามสี่สี่หกสองตัวล่างเจ็ดเจ็ดครับ ศูนย์สองห้า ศูนย์สองห้าครับไม่ปรากฏในหลักสิบล่างเห็นไหมครับ สิบหกมีนาคมครับ หลักสิบบวกหลักหน่วยครับหกกับสี่เป็นสิบ ได้ผลรวมสิบนะ สิบบวกด้วยเก้าครับ สิบบวกด้วยเก้าเป็นสิบเก้าใส่เก้าครับ เก้าบวกด้วยสองครับเก้าสิบสิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกด้วยสามครับหนึ่ง บวกด้วยสามเป็นสี่ ได้เก้าหนึ่งและสี่ ได้เก้าหนึ่งและสี่สิบหกพฤษภาคมครับ ออกศูนย์ห้าหนึ่ง ศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์เก้าห้าสองตัวล่างสองสอง เก้าหนึ่งและสี่นะครับเก้าหนึ่งและสี่ไม่พบในหลักสิบล่างเห็นไหมครับ สิบหกพฤษภาคมครับศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์เก้าห้าสองตัวล่างสองสอง หลักสิบบวกหลักหน่วยของเราที่หนึ่งครับเก้าบวกห้าเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกด้วยเก้าคงที่ สิบสี่บวกด้วยเก้าสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด สิบเก้ายี่สิบ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามใส่สาม สามบวกด้วยสองนะสามสี่เป็นห้าใส่ห้า ห้าบวกด้วยสามห้าบวกด้วยสามเป็นแปดได้สามห้าแล้วก็แปด มาดูต่อนะครับ สามห้าและแปด หนึ่งมิถุนายนครับออกแปดสามหนึ่งห้าเจ็ดแปดสามหนึ่ง แปดสามหนึ่ง แปดสามหนึ่งห้าเจ็ดสองตัวล่างสองสี่ สามห้าแปดกับไม่พบในหลักสิบล่างครับ หนึ่งมิถุนายนครับเรามาดูกัน หนึ่งมิถุนายนออกแปดสามหนึ่งห้าเจ็ดสองตัวล่างสองสี่นะครับแล้วนำสองตัวบนมาบวกกัน หกกับเจ็ดก็คือหลักสิบกับหลักหน่วยนะครับ หกกับเจ็ด เป็นสิบสาม สิบสาม สิบสามบวกเก้าครับสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองใส่สอง สองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกสามเป็นเจ็ดได้สองสี่และเจ็ดครับ ได้สองสี่และเจ็ดสิบหกมิถุนายนหกสามครับ ออกห้าหนึ่งหกห้าหนึ่งหกเก้าหกเจ็ดสองตัวล่างสองหกสองล่างหกสี่ สองสี่เจ็ดไม่พบในหลักสิบล่างเห็นไหมครับ สามตัวไม่พบเลย สิบหกมิถุนายนครับ ห้าหนึ่งหกเก้าเจ็ดสองตัวล่างหกสี่นะครับ หกกับเจ็ดบวกกันเป็นสิบสามสิบสามบวกเก้าเป็น สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด สิบเก้ายี่สิบยี่สิบสองใส่สอง สองบวกสามเป็นสี่ สี่บวกสามเป็นเจ็ดได้สองสี่และเจ็ด สองสี่และเจ็ดหนึ่งกรกฎาคมหกสาม ออกสามสี่เจ็ดสองห้าแปดสามสี่เจ็ดสองห้าแปดใช่ไหมสองตัวล่างออกแปดสาม สองสี่เจ็ดที่เราคำนวณไว้นะครับไม่พบในหลักสิบล่างเห็นไหมครับสองสี่เจ็ด หนึ่งกรกฎาหนึ่งกรกฎาคม หนึ่งกรกฎาคมหกสามสามสี่เจ็ดสองห้าแปดสองล่างแปดสาม คำนวณต่อครับหลักสิบบวกหลักหน่วยครับแปดบวกห้า แปดบวกห้าเป็นสิบสามสิบสาม สิบสามบวกเก้าครับสิบสามบวกเก้าสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองใส่สอง สองบวกอีกสองก็เป็นสี่ สี่บวกด้วยสาม สี่บวกด้วยสามเป็นสี่ห้าหกเจ็ดได้สองสี่และเจ็ด นะครับสองสี่และเจ็ดนะครับหนึ่งสิงหาคม หนึ่งสิงหาคมมันได้สองหนึ่ง หกสามได้สองสี่เจ็ด ดับสิบล่าง ได้สองสี่เจ็ดนะสองสี่เจ็ดเรามาดูนะครับ สิบหกกรกฎาคมออกแปดเจ็ดสามสองแปดหกแปดเจ็ดสามสองแปดหกสองตัวล่างห้าสามครับ สองเจ็ดสองสี่เจ็ดไม่พบในหลักสิบล่างเห็นไหมครับ เราคำนวณต่อครับ หลักสิบบวกหลักหน่วยครับสิบ แปดบวกหกแปด เก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ได้ผลรวมสิบสี่ สิบสี่บวกเก้าครับ สิบสี่บวกเก้าสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามใส่สาม สามบวกด้วยสองเป็นห้า ห้าบวกด้วยสาม ห้า หก เจ็ด แปด ใส่แปดได้สาม ห้าและแปด สาม ห้าและแปดเรามาดูนะครับหนึ่งสิงหาคมออก หนึ่งสิงหาคมออกห้า หก เก้า สาม เก้า หนึ่ง สองตัวล่างเก้า สอง สาม ห้าและแปดกลับไม่พบในหลักสิบล่างเห็นไหมครับ คำนวณต่อครับหนึ่งสิงหาคมนะครับ ห้า หก เก้า สาม เก้า หนึ่งครับหลักสิบบวกหลักหน่วยเก้าบวกหนึ่งเป็นสิบ สิบบวกเก้าครับสิบบวกเก้าเป็นสิบเก้าใส่เก้า เลยเก้า หนึ่งแล้วก็สี่ นะครับเก้าบวกเก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสาม สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ใส่สี่ ได้เก้า หนึ่งและสี่ สิบหกสิงหาคมครับในวันที่เรารอคอย ไม่ใช่ยังไม่ถึงสิบหกสิงหาคมหกสามออกเก้า สี่ ห้า แปด หนึ่ง หนึ่งครับสองล่างแปด แปดใช่ไหมเก้า หนึ่งและสี่ไม่พบในหลักสิบล่างเห็นไหมครับใกล้ถึงละ โอเค โอเคเรามาดูนะครับ ไม่พบในหลักสิบล่างนะครับเก้าอ่าเราคำนวณต่อครับสองตัวบนบวกกันหนึ่งบวกหนึ่งได้สอง สองบวกเก้า เป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกอีกสองเป็นสาม สามบวกสามเป็นหก ได้ดับหลักสิบล่างหนึ่ง สาม หกครับหนึ่ง สาม หกเรามาดูครับหนึ่งกันยายนออก เก้า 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 เจ็ดนะครับสามตัวล่างเก้า แปด สวัสดีครับเมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับคุณกดปุ่มติดตามนะครับมันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับที่รูปกระดิ่งแล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลย นะครับแล้วกดเลื่อนดูนะครับจากบนลงล่างได้เลยนะครับว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับแล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับแล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ อ่าเพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับเมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับขอบพระคุณมากหนึ่ง สามและหกไม่พบในหลักสิบล่างเห็นไหมครับ ตองเก้า เก้า เก้า เจ็ดครับสองตัวบน บวกกันเก้ากับเจ็ดเป็นสิบหก สิบหกได้ผลรวมสิบหกใช่ไหมสิบหกบวกเก้า สิบหก สิบหกบวกเก้าเป็น สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าได้ยี่สิบห้าครับใส่ห้า ห้าบวกสอง ห้า หก เจ็ด เจ็ดบวกอีกสาม เจ็ด แปด เก้า สิบ เจ็ด แปด เก้า สิบได้ศูนย์ ได้ห้า เจ็ดได้ศูนย์นะครับดับห้า เจ็ด ศูนย์ถูกต้องไหมลองทวนที่เก้า เก้ากับเจ็ดเป็นสิบหก สิบหกบวกเก้าเป็น สิบหกกับเก้า สิบหกกับเก้าเป็นยี่สิบห้า ยี่สิบห้าใส่ห้า ห้าบวกสองเป็นเจ็ด เจ็ดบวกอีกสามเป็นสิบได้ดับห้า เจ็ด ศูนย์ครับ ดับหลักล่างนะครับกดติดตามก็เห็นครบในทุกสูตรเองเนาะทั้งสูตรเก่าสูตรใหม่นะครับผมลงมาให้หมดแล้วนะครับ ดับสิบล่างสามตัวนะครับสูตรที่สอง นะครับสูตรนี้ก็กดติดตามฝากกด subscribe และแชร์ด้วยนะครับเดี๋ยวพบในสูตรต่อไปครับสวัสดีครับ